สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคุยข่าวกันนะครับ กับผมนะครับวรกิจมหิทธินะครับ News24 ลำพูนนะครับ ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน เอาครับก็มาเริ่มข่าวกันด้วยจังหวัดลำพูนนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับ เรียกประชุมคณะทำงานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดลำพูน อุทกภัยและดินถล่ม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามการดำเนินงานนะครับ รับมวลน้ำจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าการจังหวัดลำพูนนะครับ เป็นประธานประชุมศูนย์บัญชาการจังหวัดลำพูน อุทกภัยและดินถล่ม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบัวขาวชั้นสองนะครับ ที่ว่าการอำเภอเมืองลำพูน ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นการปรับสถานที่นะครับ ศูนย์บัญชาการนะครับ เหตุการณ์จากศาลากลางจังหวัดลำพูนนะครับ ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูนนะครับ ที่ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ให้เข้าถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยให้มากขึ้น ที่ประชุมครับมีรายงานถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำพูน การบริหารการจัดการน้ำ การระบายน้ำในพื้นที่น้ำท่วมขัง แนวทางการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ และแนวทางการช่วยเหลือผู้เยียวยานะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล นายธนานวลปลอดนะครับ หัวหน้าสำนักป้องกันงานบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนนะครับ ได้รายงานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ขณะนี้เหลือสองอำเภอที่ได้รับผลกระทบคืออำเภอเมืองลำพูนและอำเภอป่าซาง สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ อยู่ในการเฝ้าระวังน้ำท่วมพื้นที่ในอำเภอเมืองลำพูนที่ได้รับน้ำปิงต่อมาจากเชียงใหม่นะครับ ส่วนสถานการณ์ของน้ำจุด พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ระดับน้ำต่ำกว่าจุดวิกฤตที่ สามจุดหกเก้า เมตรนะครับ และหาระดับน้ำลดลง ผลกระทบจะเข้าในเขตอำเภอเมืองลำพูนก็จะลดลงด้วยนะครับ โดยน้ำจากจุด พี หนึ่ง จะไหลเข้าสู่ในเมืองลำพูนใช้เวลาประมาณ สิบสอง ชั่วโมง อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ชลประทานจังหวัดลำพูนนะครับ โดยนายสุพรวัฒน์ สุรการ ผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำพูน ได้รายงานสถานการณ์ของมวลน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่ ซึ่งการรายงานสถานการณ์ของมวลน้ำที่ไหลเข้าพื้นที่นะครับก่อนหน้านี้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ไว้ในจุดสำคัญได้แก่ตำบลอุโมงค์ประตูป่าริมปิงเวียงยองเหมืองง่าและต้นทองสามารถช่วยระบายน้ำได้มาก เพื่อรองรับปริมาณน้ำปิงนะครับที่กำลังไหลเข้า มาจากจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่บ่ายวัน นี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ สี่สิบสอง นิ้วอีกสองเครื่องเข้ามาในพื้นที่ นะครับโดยจะเข้าติดตั้งด้านท้ายน้ำนะครับรับรองระบายน้ำไม่ให้เข้าสู่ในเขตอำเภอเมืองเกินระดับวิกฤต ห้า เมตร ยืนยันขณะนี้ ยังรักษาการนะครับไม่ให้กระทบในเขตอำเภอเมืองได้นะครับแต่ก็ยัง มีระดับน้ำท่วมนะครับคอยหนุน ทำให้พื้นที่นะครับน้ำขัง ยังไม่คลี่คลายทั้งหมดนะครับ ด้านนายยุทธพงษ์ชัยสอนนะครับนายอำเภอเมืองลำพูนกล่าวว่าขณะนี้นะครับมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังในครั้งแรก ได้เร่งทำเครื่องสูบน้ำนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับเพื่อให้ สูบน้ำเก่าออกป้องกันน้ำใหม่ที่จะตามมาสมทบนะครับส่วนบ้านเรือนที่ระดับน้ำลดแล้วนะครับให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าพื้นที่เพื่อทำความสะอาด ด้านนางรักษณาอิสรางกูลณอยุธยาพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลำพูนนะครับได้กล่าวถึงศูนย์พิงพัก ที่มีการจัดเตรียมไว้โดยจังหวัดลำพูนนะครับมีศูนย์ที่พักพิงที่เตรียมไว้แปดอำเภอจำนวนสามร้อยยี่สิบแห่งสามารถรับรองประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบได้กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนโดยเฉพาะตัวอำเภอเมืองลำพูนมีหกสิบสามแห่งรองรับได้กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน โดยจะมีการประชาสัมพันธ์และแจ้งให้ทราบ ไป ทั่วกันต่อไป นะครับ ขณะที่นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวถึงมาตรการเยียวยานะครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากรัฐบาลก่อนหน้านี้นะครับได้วางมาตรการเยียวยาไว้สามระดับ อาจจะเหลือแค่ระดับเดียว เก้าพัน บาทต่อครัวเรือน นะครับต่อรอผลการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งครั้งความชัดเจน แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด้านสมาคมกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดลำพูนได้เตรียมความพร้อมบุคลากรอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนแล้วนะครับด้านสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนได้เริ่ม เข้าไปดูแลรักษาประชาชนที่ได้เจ็บป่วยจากอุทกภัยในครั้งนี้แล้วอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนได้เฝ้าติดตามสถานการณ์อำนวยความสะดวกและวางแผนเส้นทางนะครับในการเดินทางจากนั้น ยังคอยเฝ้าระวังทรัพย์สินของประชาชนในช่วงนี้นะครับ ด้านแขวงการทางหลวง ลำพูนแจ้งว่ายังมีเส้นทางที่ได้รับผลกระทบ เหลืออีกหนึ่งจุดนะครับก็คือถนนอุโมงค์ท่าจักรนะครับกิโลเมตรที่สองห้าแปด บวกสองร้อยถึงกิโลเมตรที่สองห้าแปดบวกสามร้อย น้ำจะเข้าพื้นผิวจราจรนะครับแต่ยังผ่านเส้นทางนี้ได้อยู่ ทั้งนี้ศูนย์บัญชาการนะครับเหตุการณ์จะจัดเจ้าหน้าที่เวรประจำศูนย์ยี่สิบสี่ชั่วโมงกรณีเกิดสาธารณภัยหรือที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับสามารถติดต่อได้ดังนี้ศูนย์ราชการนะครับ ศูนย์อำนวยการโทรนะครับศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ห้าศูนย์ป้องกัน สำนักงานปภจังหวัดลำพูนโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม หก ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ แปดนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า สาม หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปดสายด่วนปภโทร หนึ่งเจ็ดแปดสี่ อบจ.จังหวัดลำพูนนะครับให้โทรศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สอง หก ศูนย์ แขวงการทางลำพูนโทรศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แขวงทางหลวงชนบทลำพูนให้โทรศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า สี่ หก สายด่วนจราจรโทรหนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ดสายด่วนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดลำพูนให้โทรหนึ่ง ห้า หก เจ็ดหรือศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แจ้งประปาโทรศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สองแจ้งไฟฟ้าขัดข้องโทรศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง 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 เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เหตุด่วนเหตุร้ายโทรหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกู้ชีพกู้ภัย สายด่วนนะครับ โทร ศูนย์ หก หก เก้า อ่านะครับก็ขอทุกท่านจงนะครับก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้การแข็งปลอดภัยทุกท่านด้วยนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับทำอะไรอย่างมีสติกันนะครับ เอาครับก็นี่รายงานข่าวจากผมนะครับวรกิจบิธิ News24 ลำพูนนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะติดตามข่าวสถานการณ์กันให้ทุกท่านกันต่อไปนะครับขอบคุณครับ